เอาแล้ว เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ มางาน meeting นะครับผมรถไถนานะครับ ที่สนามทุ่งน้อยนะครับผม ทุ่งน้อยอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ ใช่ไหม <laughs> มั่วแล้วคนภาคมั่วจัดนะครับไม่ใช่นะครับผม สนามทุ่งน้อยนะครับอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรนะครับผม ดูทีมแรกกันเลยนะครับผม ทีมนี้ มาจาก เมืองขยายนะครับ รู้สึกว่าจะ นำทีมโดย ช่างแดงนะครับผม ตัวแทนช่างแดงกับช่างแปะบึงสามัคคีนะครับ แต่ว่าช่างแปะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปอยู่แถวไหนแล้วนะ ลองดูว่าจะมีรถอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับช่างแดง ทีมงานสู้แล้วรวยนะครับผม ช่างคนนี้ผมเคยไปถ่าย ที่ชัยนาทนะครับที่ ช่างนันยกล้อกันเนาะ วันนั้นนะผมเห็นแล้วหัวใจจะวายนะครับ เก็บข้าวเก็บของกันลงเนาะ เพิ่งมาถึงนะครับเมื่อกี้นะผม ใช้รถเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนี่นะบรรทุกมาเลยนะครับ แล้วก็ เตรียมมาเสบียงนะครับน้ำมันพวงมาลัยนะครับ มาพร้อมเลย ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็แม่ยานางนะครับ ว่าเอามา เป็นนก4 คันนะครับ อยู่บนนี้3 คันแล้วนะแล้วก็คันนี้คันหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นคางสยามนะครับรู้สึกว่าคันนี้จะเป็นของช่างนันหรือเปล่านะ ใช่ครับผมคันนี้แหละ ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าจะใช่ของช่างนันสีน้ำเงินนะครับ ไม่รู้ว่าเอามาไหมนะวันนี้ โอเคเดี๋ยว จะว่ายังไงต่อ หุบที่ใช้ก็เป็นแบบนี้นะครับผมไม่มีลูกนะครับ แล้วก็จะมีสกีนะครับทั้งสองฝั่งนะซ้ายขวานะครับ แบบนี้นะครับผม โอเค บ้าว เอารถลงนะครับผม โอ้เอาลงยากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ โอเคลงได้สบายสบายนะครับ เพราะว่าเทรลเลอร์ใหญ่เนาะไม่ต้องกลัวตกเทรลเลอร์นะครับแบบนี้ นี่พี่สมศักดิ์พี่ชายพี่สมคิดนะครับผมวันนี้จะเชิญตัวพี่สมคิดมาอยู่แต่ว่าติดงานเยอะเขาแช่ข้าวไว้แล้วไม่สามารถมาได้เลย อ๋อ นี่พี่สมศักดิ์นะครับ <laughs> อันนี้ พี่แมนนะครับพี่แมนนี่สายสยามคันนี้นะครับ อันนี้ก็ยกล้อเก่งเหมือนกันนะครับ โอเคทำการเช็ครถ สักนิดสักหน่อยนะครับผม ปักโคนก็ห่อมาใหม่อีกแล้ว แดงดีเซล เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม084นะครับ228 2620นะครับแดงดีเซล
สายมาได้เลย ได้เลยไปสายก็ทนนะ
ไล่
สำรองได้เลยสแตน
ค่อนข้างที่จะเอาลงยากนะครับ เพราะว่ามันหนักเนาะ จะไม่เหมือนโครงของพวกเกียร์โฟนะครับ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยว ไปดูทีมงานอื่นกันบ้างเนาะว่ามีรถมาจากที่ไหนกันบ้างนะครับผม เนี่ยจากทีมย่ำนานะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
รู้สึกว่าทีมนี้มาจากพิษณุโลกนะครับ
สวัสดี
แล้วถามกัน พี่ช่างไหนครับอันนี้อูนี่ ช่างปองใช่ไหมอ๋อ ช่างปองนะครับ
ช่างมาวันนี้
อ๋อรวมช่าง <laughs> รวมช่างนะครับผมช่างปองพิษณุโลกนะครับสำหรับทีมนี้ มี เป็นโครง สยามนะครับ
โอเค
เป็นรถวิ่งทางเลนนะเพื่อนๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> หนักนะครับ ไม่ได้มีเกียร์โฟนะครับเป็นรุ่น
อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมครับอยู่ในตอนประมาณ 80% ครับตอนนี้ครับทีมงานสตาฟศิลปดงแล้วก็ทีมงานช่างแก้วครับจากพิษณุโลก
น่าจะ standard นะครับ อันนี้มาจากสุพรรณนะครับพี่คนไหนช่างจิ้ม ช่างจิ้มคนไหนอ่ะ ไม่มาอ๋อส่งลูกน้องมา
สนามนี้ครับมีนักศึกษาช่างแก้ว
อ๋ออันนี้บอวันนะครับทีมนี้
ทีแรกเราก็ว่าจะจัด
ที่ชัยนาทนะครับผมเคยไปรีวิวเกียร์โฟนะครับผม
แต่ว่าช่างแก้วโทรมาบอกว่า
ช่างจิ้มเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับถือว่าสุดติ่งเหมือนกันนะ
โจ้ เอาเป็นว่าภายในจะโอเพนไปเลยดีกว่าแต่ว่ารุ่นสแตนดาร์ด
โอเค เดี๋ยวไปดู ทุกทีมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทุกทีมเลยนะ
ครับทีมโก้ครับ
เดี๋ยวมาดู
ทีมโก้
ทีมนี้กันบ้างนะครับ
ทุกทีมนะครับได้ฟังเสียงนี้แล้วทีมที่จะสมัครครับมาที่ประพิธีนะครับ มาเรียนชื่อ
พี่สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ติด
ทีมจากอู่ไหนครับเนี่ย
ก็
ทีม
ว่าจะแข่งอะไร
พาวเวอร์แท็กครับกับแบนเนอร์แท็ก
จังหวัด
จังหวัดไหนครับ
พี่โลกครับ
อ๋อพิโลก Power Track คันนี้ใช่ไหม อ๋อ Power Track คู่ใจเกษตรกรไทยนะครับผม
มาลงราย ละเอียดลงชื่อครับ และดูเลยครับ ถ้าเปรียบเสมือน
พิษณุโลกนะครับ รู้สึกว่าพิษณุโลกจะมา
รถที่กำลังจะลงไปครับผมบอกได้เลยว่าคนขับไม่ใช่คนดีครับพี่น้อง
กันเยอะแล้วเนาะ
ครับเขาบอกว่า
เป็นใบก็ โอ้ตั้
คนที่กำลังจะลงไปนี่เขาบอกว่ามันไม่ใช่คนฟันไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดีครับคนป้าคนนั้นไม่พอ
งน่าจะ 85 เลยนะครับ ถือว่าสุด สุดๆอีกทีมนะครับผม
รอดูครับรอดู
เครื่องเท่าไหร่พี่
แต่ว่าเหนือคนนี้
104ครับ
ยัดเท่าไหร่
กำลังมา
104เท่าเดิม
เหนือ
เขา standard ใช่ไหมอ๋อเป็น
เหนื่อยหน่อยครับผู้ชายคนนี้
size standard นะเพื่อนๆจะไม่มียัดนะครับ
สังเกตดูหน้าบริษัท
เพราะว่าผิดกติกานะครับผม
น้องเสื้อแดงคนนี้ลงมาจะต้องไหว้ครูทุกครั้ง
ไหมผิดกติกาไหม ถ้าเรายัดได้ไหม
นะครับมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทุกครั้งที่ลงมาซ้อมจะต้องไหว้ครูนะครับ
ผิดกติกาไหม ถ้าเกิดเรายัดลูกขึ้นไปอ่ะผิดกติกาป่ะ
ยัดลูกเหรอแล้วเขาหมดลูกให้อ่ะ
ครับ
เขาหมดลูกแล้ว97
อ๋อ โอเคผ่านไปอีก
เมื่อคืนพา
หนึ่งทีมงานนะครับ
ว่า วันนี้บอกว่าสบายมากสนามนี้ไม่พอให้เครื่องผมบินนะครับพี่น้องครับดูว่า
เดี๋ยวมาดูคันนี้
ดูมันนะเราคงคิดว่าเราคิดว่าสนามนี้เราก็ไม่พร้อมแต่คนแข่งเป็นตาบอก
ทีมนี้มาจากไหนครับเนี่ย
แล้วก็บอกเลยนะครับ
อยุธยาครับ
อยุธยา
ทีมที่จะสมัครลงการแข่งขันนะครับ
ช่างอะไรครับ ฮะ
ช่างลุน
ช่างลุน
ทีมที่จะสมัครลงการแข่งขัน
อ๋อ ช่างลุนนะครับ
ให้มาสมัครได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ก็ 10:30 นแล้วครับก็ขอให้
อ๋อตามนี้นะครับผม มิสิกฟอยเลตดักเกิลนะครับ
ตามด้วย
อ๋อรหัสก็120นะครับผม
สำหรับรถไถนา
ทรงสยามนะครับ
รถไถนะครับก็มาสมัครกันได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวไปดู
ที่ติดประเทนะครับ
ทางนู้นนะครับ มาดูคันนี้กันบ้างนะครับ ขอทำการขอขมา แม่ยานางนะครับผม เดี๋ยวไปถามพี่ก่อน โอ้บัวหวั่นการช่างนะครับ แต่ว่ารถของทีมงานไหนเนี่ย
ฉันลงแล้ว
พี่มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ชัยนาทครับ
ชัยนาทใช่ไหมอ๋อ
ครับ
แต่ว่าคันนี้
ไม่ใช่
อ๋อครับแต่ว่าซุ้มนี่ของชัยนาท
ไม่รู้ครับยังหาที่ลงไม่ได้
อ๋อยังหาที่ลงไม่เจอโอเคนะแต่ว่าคันนี้ก็ตามนี้นะครับ ช่างจิ้ม นี่นะครับผม อันนี้ก็โอ้เสียงเพลงเนี่ย คันนี้ก็ ช่างลบนะครับผมไผ่วงนะครับ ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรนะเดี๋ยวไป พี่จังหวัดอะไรครับเนี่ย พี่โลกอีกแล้วโอเคโอ้พี่โลกได้หลายคันหลายทีมแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยมาจากไผ่วงนะครับ ช่างลบโอเค โอ้ใบนี่ ตั้งทุกคันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเกือบ90เลยนะ เดี๋ยวมาดู ทางฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม รถก็กำลังมานะครับ ยังมากันไม่หมดนะครับ ตามนี้นะ อ๋อเจริญยนต์นะครับผมคงมีแต่สยามนะครับ สยามทั้งนั้นเลยนะครับ ดูคันนี้กันบ้าง โอ้คันนี้ควันขาวแล้วเนี่ย เห็นควันขาวๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ได้เป็นรถ ที่เสียหรือว่ายังไงนะครับก็เป็นเขายัดแคมมานะครับ ก็เก่งปาก กึ่งโมเล่จน จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเนี่ย นี่นะ โอเค คันนี้ก็ น่าจะ รถแถวๆนี้นะครับนะ โอ้อันนี้เป็นยันมาด้วยนะครับ โอเค คันนี้บ้าง นี่นะครับ อันนี้ก็ ช่างปอนนะครับผม ก็สยามนะครับรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็น NC 131นะ นี่นะเรื่องใบต้องตั้งทุกคันนะครับ คันนี้ จะถาม พี่มาจาก จังหวัดไหนพี่ นะจังหวัดไหนครับ อุทัยอ๋อมาจากอุทัยธานีนะครับ ช่างอะไรพี่ ช่างเอกโอเค ว่าคันนี้เป็นET นะครับ โฉม ET เนี่ยไม่ธรรมดานะคือ ใส่ฝา ET แต่ว่าฝาเป็น RT นะครับ แบบนี้ก็มีด้วยนะครับ มาดูทีมนี้กันบ้างนะครับ ติดเครื่องเสียงด้วยนะครับสำหรับซารี่นะครับผม โอ้ มีเพลงฟังด้วย <laughs> ธรรมดานะครับนี่ผมก็ชอบคันนี้เหลือเกิน โอ้โห จัดนะครับ ก็ยังไหลมาเทมานะครับผม โอ้คันนี้ บางโคนสีชมพูนะครับหวานแหววเลย เราจะไปสอบถามนะครับว่า มาจากจังหวัดไหนนะครับ นี่นะครับอีกคันหนึ่ง แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้วางเครื่องมานะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้วางหัวนะครับ นี่ไม้ดาซารี่ติดเครื่องเสียงนะครับ รู้สึกว่าจะเจอ2คันแล้วนะครับนี่ ถือว่าโอเคเลยนะ โอ้คันนี้ เป็นอ่าง104นะครับแต่ว่าถัง ET นะครับ อย่างกิ๊กเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ลงโคลนนะครับ อ๋อเจริญยนต์นะครับผม แต่ว่าเอาอีโก้งมารู้สึกว่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับ พี่รถที่นี่ปะ รถที่นี่ปะแถวๆนี้ปะอ๋อยังว่าลากอีโก้งเนาะ โอเค เจ้าถิ่นได้เปรียบดิเพราะลองสนามมาเยอะแล้ว
ไม่ได้ลองเลยครับ
ไม่ได้ลองเลยอ๋อ <laughs> นึกว่าเจ้าถิ่นจะได้เปรียบนะครับผม แต่ว่าผมชอบคันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวสาลี่คันนี้สักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวคลิปแยกมาเลยนะครับติดเครื่องเสียง แบตเตอรี่3ลูกเลยนะครับ แล้วก็ชุดดาเอไดชาร์ก มีแต่ด้วยนะครับ โอ้ <laughs> เห็นมีแล้วตกใจนะครับนี่คันนี้ โอ้แต่ว่าข้างหลังก็ใหญ่ด้วยนะครับนี่ข้างหน้านี่เริ่มเทิมเลยนะครับเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวเจอกันนะครับซารี่คันนี้ วอร์มเครื่องนะครับ โอ้ โอ้เสียงรอบนั้นน่ากลัวเลยนะครับ อันนี้เป็นยันมานะครับ โอเครู้เรื่องนะครับผมสยม สายยันมานะครับ105ต้องเจอพี่สมคิดนะครับ เสียดายนะพี่สมคิดวันนี้ติดงานด่วนนะครับผม ไม่สามารถมาได้นะครับ มาดูวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค ค่อนข้างที่จะสตาร์ทยากนะครับ ก็ทำการขอขมาเนาะ เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม แล้วก็ บอกกล่าวแม่ยานางนะครับ นี่นะครับผม มาดูทีมนี้บ้างนะครับผม มาจากจังหวัดไหนนี่ พิโลก ช่างไหนครับ ลั่นทุ่ง อ๋อลั่นทุ่ง มาจากพิษณุโลกนะครับผม กำลังวอร์มเครื่องนะครับ การเช็คความพร้อม ใช้เป็นสยามนะครับ แต่ละคันนะมันสุดจัดจริงๆนะครับเนี่ย เติมน้ำเติมท่านะครับ ทีนี้เขาก็จะขอขมาเจ้าที่ ทุกทีมงานนะครับ มีไหม FC ทางพิษณุโลกนะครับ
ถ้าเก่งจนไม่ลั่นเกาะเนี่ย ลานเกาะเจ้าบ่อยเนี่ยครับ
คู ชิงชนะเลิศนะครับผม
นะครับเอารูปอย่างตัวอย่างความอึดความทนของช่างแป๊ะ
ระหว่าง ลั่นเกาะนะครับจากชัยนาทแล้วก็ ชักแปะคนเหล็กนะครับผม
พาไปวัดผิวเครื่องเนี่ยมาเป็นรูปแบบ
จากบึงประทูอำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะครับ
ไอ้ได้ เรียกว่าสุดพวกพี่ครับฉายาแป๊ะ
เดี๋ยวลองดูว่า
คนเหล็ก
ใครจะ
เจอกับไอ้น้อง
ได้ถ้วย ทองไปนะครับผม
ลูกศิษย์ แต่เมียแป๊ะคนเหล็กเนี่ยไม่มีเมียดูแล้วจะเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะ
ก็ตามเชียร์มาตลอดนะครับทั้งสองทีมนี้นะครับ
ใช่คงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในตำแหน่งที่เขาต้องการ
ทั้งช่างแปะคนเหล็กก็ไอ หน้าหล่อนะครับผม
ขนาดเป็นเด็กก่อนจะขึ้นยังยกมือไหว้แม่นายนี่เลยครับไอ้น้องบอยจากหันคาชัยนาท
มาละ
ขึ้นแล้ว ออก
มาแล้วนะครับผม เอาจากแปะนำอยู่นะครับจากแปะคนเหล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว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  แน่รอสู้ๆนะครับ สู้ๆเนาะ ช่างแปะเอา มาแล้วมาแล้ว เอา เอาแล้ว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  เอาเอาเอา เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ ดูนะช่วงระทึกใจสุดๆนะครับผม เร็ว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  เอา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  เอาเอาเอาสูสี เอาเอาแล้วเอา เอาใครจะได้เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยช่างแปะคนเล็กนะครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับ ไอ้หน้ารอเฉียดฉิวไปนิดเดียวนะครับ ยกมือไหว้ท่านผู้ชมนะครับผม ถือว่า ในใจหลายๆคนไปครองนะครับสำหรับสนามนี้ ช่างแปะก็ได้ เบอร์1นะครับ โอเค นี่เดี๋ยวดูชมหน้า วันนี้ได้ขวัญใจมหาชนนะครับสำหรับไอ้หน้ารอ เอ้า ถึงจะได้เบอร์2แต่ว่า ได้รางวัล ขวัญใจมหาชนไปนะครับสำหรับไอ้หนุ่มหน้ารอนะครับคนก็ หลั่งไหลเก็บเสือเก็บศาสตร์กลับบ้านนะครับผมก็อาจจะไม่อยู่ดู พิธีมอบถ้วยนะครับเพราะว่าต้องกลับบ้านนะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งวันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ